ร้านค้า ร้านอาหาร สวนลุมพินี งานวันกาชาดร้อยปี
ปีและปีนั้นในหลวงท่านทรงปกเกล้า ชาวไทย พระราชทานให้จัดงานสนามหลวงให้คนกรุงปวงมาร่วมมือร่วมใจ
ในคลิปนี้ทางผู้ใหญ่ลีหมู่สี่นะครับ จะพาทุกท่านไปเดินเที่ยวชม ร้านค้าและก็ร้านขายอาหารของจีนนะครับว่า นอกจากเขามาออกบูธแล้วก็มีร้านอาหารอะไรที่แปลกๆนานๆเจอทีแล้วก็น่าทานบ้างครับ ร้านค้าที่มาออกร้านพวกเสื้อผ้าก็มีนะครับ เสื้อผ้า ครับจุดนี้ก็เป็นร้านค้าร้านอาหาร ที่ว่าอร่อยนะครับ ทั้ง ห้าสิบ เขตนะครับ ก็คือมา มาออกบูธมาขายที่ จุดนี้นะครับ หมูย่าง ข้าวขาหมู ลูกชุบ หมูย่าง ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมจีนน้ำยากะทิใต้ บะหมี่เป็ดย่าง บะจ่าง ปลาหมึกสาย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็น จุดที่ขายอาหาร เดี๋ยวจะ ลองดูว่ามี อะไรที่นานๆเจอทีบ้าง ที่ไม่ค่อยเห็นขายประจำ เป็น อาหารที่ นานๆเจอที ไข่ปลาหมึก ทอด ลูกชิ้นลูกโต ปลาหมึก ย่าง ขนมหวาน ปลาหมึกทอด จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ขายอาหาร ขายของกิน จะเข้าไปเดินดูว่ามีอะไร แปลกๆใหม่ๆ และน่ากินบ้าง ที่นานๆเจอที มีน้ำพริกแล้วก็หน่อไม้ต้ม ข้าวหลาม ข้าวเหนียวปิ้ง เนื้อสวรรค์ ขนมเค้ก เนื้อทอด ไส้หมูย่าง ร้านค้าที่มาออกร้านพวกเสื้อผ้าก็มีนะครับ เสื้อผ้า ครับ หลังจากพาชม จุดที่ขายของกินขายอาหารแล้วทีนี้ก็ มาที่จุดที่ขายเสื้อผ้ารองเท้านะครับ
คนปลอม มี เอ็ม แอล พี่ เสื้อ เอ็ม แอล ถ้า เอ็กซ์ แอล อยู่ในลังกระดาษไม่รู้หมดยังพี่มันจะมีลังกระดาษอยู่ใต้ราว
ก็มาเจอ สัตว์ประเภทหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สระในสวน